สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะย้อนไปปี 1928 นะคะ ที่เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา มีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญคดีหนึ่งเกิดขึ้น ชื่อว่า Hex Hollow Murder ค่ะ คือเรื่องมันไม่ได้มีแค่ความขัดแย้งธรรมดาธรรมดานะ แต่มันโยงไปถึงความเชื่อเรื่องมนต์ดำเลยค่ะ เป็นไสยศาสตร์ท้องถิ่นที่เขาเรียกกันว่าพาวาว
ครับ ใช่เลยครับ เรื่องนี้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจมาก คือชายคนหนึ่งชื่อเนลสันเรไมเยอร์เนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นพ่อมด ใช้มนต์ดำสาปแช่งคนอื่น
แล้วก็มีชายหนุ่มอีกคน จอห์นบลายไมล์เขาเชื่อสนิทใจเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยโดนเรไมเยอร์สาปเพราะเจอแต่เรื่องแย่ๆ เขาก็เลยวางแผนจะไปล้างคำสาปแต่แผนมันกลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมฆาตกรรมไปซะได้
ใช่ครับ ซึ่งการคุยกันวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า ความเชื่อที่มันฝังรากลึกมากๆในชุมชนหนึ่งเนี่ยมันนำไปสู่เหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตายได้ยังไง ข้อมูลที่เราจะคุยกันก็นำมาจากบันทึกคดี แล้วก็การศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่นนั้นๆครับ
น่าสนใจมากค่ะ เอาละค่ะ งั้นเรามาลงลึกในรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยนะคะ สถานที่เกิดเหตุคือแถวแถวยอร์กเคาน์ตี้ค่ะ เขาเรียกกันว่า Hex Hollow หรือ Rehmeyer's Hollow เป็นชุมชนชนบทที่มีความเชื่อเรื่องเวทมนต์พาวาวนี่แหละค่ะ
ครับไอ้พาวาวเนี่ยมันก็เป็นศาสตร์ที่ผสมผสมกันนะครับ ระหว่างความเชื่อคริสต์แบบพื้นบ้านเยอรมัน กับเวทมนต์คาถาพื้นเมือง
แล้วตัวเนลสันเรไมเยอร์ผู้ตายเนี่ย เขาก็เป็นคนในพื้นที่อายุประมาณวัยกลางคน แล้วก็เป็นที่รู้กันว่ามีความรู้เรื่องพาวาวอยู่บ้าง แต่บางคนก็มองว่าเขาใช้ในทางไม่ดี
สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพาวาวในบริบทนี้คือ มันมีทั้งส่วนที่เป็นเรื่องดีๆนะครับ เช่น ใช้สวดมนต์ช่วยรักษาอาการป่วยเล็กๆ น้อยๆ แต่มันก็มีความเชื่อเรื่องการทำคุณไสย การสาปแช่ง หรือที่เรียกว่า hexing ด้วย และที่สำคัญเลย คือมันมีวิธีแก้คำสาปด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องไปเอาอะไรบางอย่างจากตัวคนที่เชื่อว่าเป็นคนร่ายคำสาปมา
เช่นอะไรเหรอคะ
ก็อย่างเช่น เส้นผมหรือของใช้ส่วนตัว หรือที่สำคัญมาก ๆ เลย คือหนังสือคาถาที่ชื่อ The Long Lost Friend เนี่ยครับ เชื่อว่าถ้าได้มาแล้วทำลายซะคำสาปก็จะหายไป
นี่เองสินะคะ ที่ทำให้จอห์นบลายไมล์ที่กำลังเจอแต่เรื่องร้ายๆ ทั้งป่วย ทั้งตกงาน รู้สึกสิ้นหวังสุดๆ เนี่ย เขาปักใจเชื่อ เขาไปหาคนที่ทำพิธีพาวาวเหมือนกัน ชื่อเอมม่านอป
ใช่ครับ
และเธอก็ยืนยันเลยว่าบลายไมล์เนี่ยโดนเรเมเยอร์สาปจริง ๆ แล้วก็บอกวิธีแก้ด้วยว่า ต้องไปขโมยหนังสือคาถา หรือไม่ก็เส้นผมของเรเมเยอร์มาให้ได้
ครับ ความเชื่อมันรุนแรงถึงขั้นนั้นเลย คือมันสะท้อนความสิ้นหวังของเขาด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าความเชื่อนี้มันเป็นทางออกเดียวที่เขามองเห็นตอนนั้น ในสังคมที่ อาจจะยังเข้าไม่ถึงการแพทย์ หรือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สำหรับเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย ความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ มันก็มีพลังมาก
เขาคงไม่ได้มองว่าตัวเองกำลังจะไปทำผิดกฎหมาย แต่เหมือนกำลังป้องกันตัวจากคำสาป
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ เขามองว่ากำลังสู้กับภัยร้ายที่มองไม่เห็นอยู่
แล้วคืนวันที่ 27 พฤศจิกายน 1928 เรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นจริงๆ บลายไมล์ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ ชวนเพื่อนวัยรุ่นไปด้วยอีก2คน คือจอห์นเคอรีกับวิลเบิร์ตเฮส ตอนแรกก็แค่จะเข้าไปหาหนังสือหรือเส้นผมละค่ะ แต่เรเมเยอร์ขัดขืนต่อสู้
การเผชิญหน้ามันก็เลยบานปลายกลายเป็นความรุนแรง
ใช่ค่ะ พวกเขาทุบตีแล้วก็ใช้เชือกรัดคอเรเมเยอร์จนเสียชีวิต ตรงนี้ล่ะค่ะที่เรื่องมันหนักหนามากๆ แล้วพวกเขายังพยายามจะเผาร่างเรเมเยอร์ด้วยนะคะ
การพยายามเผาร่างนี่แหละครับ คืออีกจุดที่สะท้อนความเชื่อพาวเวลชัดเจนมาก มันไม่ใช่แค่พยายามทำลายหลักฐานนะครับ แต่ในมุมของความเชื่อเนี่ย มันคือการทำลายพลัง หรือมนต์ดำที่เชื่อว่าอยู่ในตัวเรเมเยอร์ให้หมดไปเลย เป็นส่วนหนึ่งของการล้างคำสาปให้สมบูรณ์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่เหมือนโชคไม่เข้าข้าง หรือยังไงก็ไม่ทราบ ไฟมันไม่ได้ไหม้บ้านทั้งหลังอย่างที่คิดครับ มันทิ้งหลักฐานไว้เพียบเลย
ซึ่งนั่นก็นำไปสู่การสืบสวนจับกุมทั้ง 3 คนในที่สุดคดีนี้ดังไปทั่วประเทศเลยนะคะตอนนั้น เพราะว่ามีเรื่องแปลกๆ เรื่องไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องในการฆาตกรรม
ครับ ผลการพิจารณาคดีบลายไมเออร์กับเคอรีโดนตัดสินจำคุกตลอดชีวิตฐานฆาตกรรม ส่วนเฮสซึ่งอายุน้อยกว่า แล้วก็อาจจะมีส่วนร่วมน้อยกว่า ก็รับโทษเบาลงมาหน่อย
แล้วคดีนี้มันทิ้งอะไรไว้บ้างคะ นอกจากความสะเทือนขวัญ
ก็อย่างแรกเลยคือชื่อ Hex Hollow เนี่ยกลายเป็นชื่อเรียกติดปากของพื้นที่แถวนั้นไปเลย บ้านของเรเมเยอร์เองก็ยังอยู่นะครับ กลายเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวเชิงลี้ลับไป
มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาอีกเยอะเลยสิคะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้สารคดีชื่อ Hex Hollow Witchcraft and Murder in Pennsylvania ด้วย สิ่งที่คดีนี้มันตอกย้ำจริง ๆ คือ พลังของความเชื่อที่มันฝังหัวคนมากๆ เนี่ย พอรวมกับความกลัวความไม่เข้าใจ มันผลักดันให้คนธรรมดาธรรมดาทำเรื่องเลวร้ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ ความกลัว คดี Hex Hollow Murder นี่เป็นเหมือนบทเรียนราคาแพงเลยนะคะ ที่สะท้อนให้เห็นพลังอันมหาศาลของความเชื่อกับความกลัวที่อยู่ในใจคนเรา มันเปลี่ยนชีวิตคนได้นำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดจริง ๆ ค่ะ
เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเหมือนกันนะครับว่าไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างศรัทธาที่เป็นสิ่งดีงาม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ กับความหลงผิดที่มันอันตรายนำไปสู่การทำร้ายคนอื่นได้เนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ความเชื่อที่เรายึดถือ หรือคนรอบข้างเราเชื่อเนี่ย มันกำลังจะข้ามเส้นนั้นไปหรือเปล่า แม้แต่ในโลกยุคปัจจุบันนี้ก็ตามนะครับคำถามนี้ก็ยังสำคัญอยู่เสมอ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีค่ะ